สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนู จี ยู ไอ แบบโง่ๆนะครับ เอาไว้ให้เวลาที่ผมซื้อของมานะครับ ให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถไปรับที่หน้าประตูบ้านของผมนะฮะโคตรเจ๋งอะโอเคไหมมารับของตรงจุดนี้นะ แล้วก็ให้ไปส่งยังเป้าหมายที่ผมต้องการนะครับ ซึ่งก็คือบริเวณหน้าตู้เย็นนะฮะ เดี๋ยวมาดูการทำงานของมันคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ามันทำงานประมาณไหนนะครับ เมื่อเรามาที่เครื่อง host นะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างโปรแกรมนะครับอยู่ สอง ส่วนนะ ส่วนแรกก็คือส่วนของเมนู จี ยู ไอ แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ ก็จะมีอยู่เพียงแค่ สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือจะไปตำแหน่งรอรับสิ่งของ ปุ่มที่ สอง ไปตำแหน่งหน้าตู้เย็นนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือ go home position นะฮะ ส่วนหน้าต่างที่สองนะครับก็จะเป็นหน้าต่างของโปรแกรม RViz นะครับที่จะแสดงแผนที่ภายในบ้านนะครับ ที่เราต้องการที่จะให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินทางภายในแผนที่นั้นนะฮะก็คือจะมีแค่นี้นะครับ มีแค่ สอง หน้าต่างนะ เมื่อระบบทุกอย่างนะครับถูกกำหนดไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ด้วย จี ยู ไอ ง่ายๆนะฮะที่สร้างขึ้นมานะครับ เราก็เพียงแค่กำหนดนะครับกำหนดในการกดปุ่มนะฮะกดปุ่มว่าเราต้องการที่ให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินทางไปจุดไหน เดี๋ยวระบบ ROS นะครับเขาจะคำนวณนะฮะคำนวณด้วยระบบอ่า Navigation Stack นะให้หุ่นยนต์เนี่ยวางแผนเส้นทางนะครับ วางแผนเส้นทางแล้วก็เดินทางไปยังจุดที่เราต้องการนะครับนะครับเห็นไหมครับ มันง่ายดายมากนะฮะกรณีนี้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำการเลือกจุดนะฮะเลือกจุดที่โปรแกรม RViz นะครับ เราเพียงสร้าง จี ยู ไอ ง่ายๆขึ้นมานะครับผม เอาละครับ ต่อไปนะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ source code โปรแกรมเลยนะครับว่า ไอ้ จี ยู ไอ ง่ายๆนะฮะที่เราสร้างขึ้นมานะครับ มันมีอะไรบ้างนะ อ่ะ ก็เข้ามาที่ workspace นะครับ workspace แล้วเข้ามาในไฟล์ภายใต้โฟลเดอร์ source นะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะแพ็กเกจนะ ผมสร้างเป็นแพ็กเกจไว้แพ็กเกจ autonomous นะครับ autonomous ตัวนี้ เราก็จะทำการสร้าง node ขึ้นมานะครับ จะเป็น node node หนึ่งนะ เป็น node หนึ่งที่เอาไว้สั่งงานนะครับ ไฟล์สำคัญนะครับก็จะอยู่ ภายในโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ autonomous นะ แล้วก็ไฟล์ตัวนี้นะครับ อลองเปิดขึ้นมาดูเลย ว่าภายในไฟล์มันมีอะไรบ้างนะครับโอเคนะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟล์ตัวนี้นะ ไฟล์ source code G U I นะฮะ G U I อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไฟล์ ไฟล์ จี ยู ไอ ง่ายๆนะครับ ของเป็นภาษา Python นะครับ เป็นภาษา Python ว่า มันมีโค้ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มส่วนแรกกันเลยนะ ส่วนแรกนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะเป็น class Navigator App นะครับ ตัวนี้นะฮะ เราก็จะทำการโหลดนะครับทำการโหลด ปุ่มนะครับ ที เค Button นะครับนะ จาก Library นะครับ T Tkinter นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ จี ยู ไอ นะครับ จี ยู ไอ เป็นพวกปุ่ม พวก Label พวก Text พวก Slide Bar อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะทำการกำหนดปุ่มนะฮะ ขึ้นมา สาม ปุ่มนะครับ อย่างที่เห็นที่หน้าจอนะครับ ไปตำแหน่งรอรับสิ่งของ ไปตำแหน่งหน้าตู้เย็น แล้วก็ go home position นะครับ อ่าบรรทัดถัดมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่กำหนดจุดตั้งต้นของหุ่นยนต์นะครับ ที่ผมจะกำหนดไว้นะฮะ จากต้นคลิปเห็นไหมฮะที่ผมทำเป็นอ่าเป็น mark เอาไว้นะครับ โดยใช้ตัวเทปกาวสีเหลืองๆนะครับ แปะไปที่พื้นนะครับ ตรงจุดนั้นผมจะเอาไว้เป็นกำหนด จุด home ของหุ่นยนต์นะครับ ว่าเวลาที่เรา จะให้หุ่นยนต์เริ่มทำงานนะครับ เราต้องเอาหุ่นยนต์มาวางไว้ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็กำหนดจุดเอาไว้เลยว่า ตรงนี้เป็นตำแหน่ง x และ y เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ฟังก์ชัน set set จุดเริ่มต้นของหุ่นยนต์ของเรานะครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาดูฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ก็มาดูที่ตรง การกำหนดปุ่มนะการกำหนดปุ่มของพวก button ต่างๆก่อน จะสังเกตว่าไปตำแหน่งรับสิ่งของเนี่ย command ของมันนะครับ ถูกกำหนดเป็น self dot set location นะ ไม่มีอะไรนะ set location เฉยๆ ไปตำแหน่งหน้าตู้เย็นก็จะเป็น set location สอง เห็นไหมครับ go home position ก็จะเป็น set position หนึ่งนะ ตรงนี้ command function ถ้ามาดูตรงโค้ดนะฮะ ตรงโค้ดบรรทัดถัดไป เราก็จะเห็นเลยนะครับว่า Set set location นะครับ เราก็กำหนดจุดอ่ากำหนดพารามิเตอร์นะครับ x y แล้วก็ w w ตรงนี้จะเป็นทิศทางนะครับ ที่จะให้หุ่นยนต์ของเราเนี่ย หันหน้าไปทางไปทางไหนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทั้ง สาม ฟังก์ชันนะครับ set location set location หนึ่ง แล้วก็ set location สอง เนี่ย จะเหมือนกันเพียงแต่จุด x y นะครับ x y เนี่ยต่างกันเท่านั้นเองนะฮะ ง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราต้องการให้หุ่นยนต์ไปตรงจุดไหนของแผนที่นะ เราก็ ไปทำการแก้ไขตัวเลข x y ครับเท่านั้นเองนะครับนะง่ายๆนะฮะ เมื่อเราทำการกดปุ่มนะครับ เมื่อกำหนดกำหนดจุด x y เสร็จแล้วนะ มันก็จะเรียกใช้ฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ go to post นะครับ go to post ตัวนี้เราก็จะเข้าสู่รูปแบบ อของโปรแกรม Navigation Stack นะครับ ว่าถ้าเราต้องการที่จะ สั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินทางไปยังจุดต่างๆเนี่ย เราก็ต้องใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ go post เห็นไหมฮะ header frame ต่างๆนะครับกำหนดเข้ามา แล้วที่สำคัญก็คือส่งค่า x แล้วก็ y แล้วก็ w เข้ามาให้กับฟังก์ชันตัวนี้เท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าการใช้งานของฟังก์ชันตัวนี้นะครับ มันจะเป็นประเภทแบบ action command นะครับ เราก็ต้องทำการรับค่า กลับมาด้วยว่า โอเค ตอนนี้ จุด goal ส่งไปแล้วนะครับสำเร็จไหมหรือว่ายังไงนะครับผม โอเคนะครับ ฟังก์ชันนะ ฟังก์ชัน จี ยู ไอ ง่ายๆนะครับ ด้วย Node ด้วย Node Python นะครับ ก็ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับนะ